สนับสนุนโดยโซโลกุญแจและเครื่องมือสารพัดช่าง ยาฟ้าทลายโจรชนิดแคปซูลจากอุ้ยอันโอสถบรรเทาอาการเจ็บคอ มองเฟลอ น้ำแร่ร้อยเปอร์เซ็นต์จากธรรมชาติ
กลับมาขยี้คดีกลับมาขยี้ข่าวเช้ากันนะครับในส่วนของการจัดตั้งรัฐบาลการจัดวางตัวบุคคลในครม.เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีก็มีการเปิดเผยรายละเอียดว่าตอนนี้โผนิ่งแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
รายชื่อนิ่งแล้วเหลือการตรวจสอบตามกฎหมาย ภายในเดือนมิถุนายนเนี่ยน่าจะเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดนะครับเมื่อวานนี้ก็มีข่าวออกมาแต่ว่าช่วงนี้มันมีข่าวเท็จเยอะคุณมิ้วอย่างล่าสุดนี้ก็มีข่าวมีข่าวเท็จออกมาเป็นข่าวปลอม
ค่ะ ใช่ค่ะ
fake news เลย
ถูกต้องคุณผู้ชมดูภาพตามหน้าจอเลยนะคะ มีการแชร์ข่าวนี้ไม่น้อยด้วยค่ะ โดยข้อความในข่าวเนี่ยระบุว่า ทิ้งทวนคำสั่งคสช.ผู้หญิงไทยต้องเกณฑ์ทหารค่ะ อันนี้ต้องย้ำว่าเป็นข่าวเท็จเป็น fake news ซึ่งเมื่อวานนี้เองท่านนายกก็บอกว่าเนี่ยอยากให้ทีมงานที่ดูแลเนี่ยเร่งแก้ข่าวนี้นะคะ ล่าสุดก็ย้ำอีกครั้งนะคะว่าข่าวนี้เป็นข่าวปลอมค่ะ แต่ปรากฏว่าผู้คนในโลกออนไลน์มีการแชร์ข่าวนี้ไปแล้วกว่า สองพัน ครั้งนะคะ ดังนั้นใครจะแชร์อะไรต้องเช็คให้ดีค่ะคุณผู้ชม ซึ่งข่าวนี้เนี่ยก็ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะคะคสช.เขาไม่เคยมีคำสั่งหรือว่าแนวคิดแบบนี้เลย